ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องราวนี้ ขอทุกคนช่วยกดติดตามช่องของฉันหน่อยได้ไหมขอบคุณมาก สวัสดีค่ะฉันชื่อแกรสไซมอนวันนี้ฉันอยากเล่าเรื่องราวในอดีตที่ยังทำให้ฉันรู้สึกเศร้าทุกครั้งที่นึกถึงฉันอดไม่ได้ที่จะโทษตัวเอง และหวังว่าฉันจะไม่ต้องผ่านเรื่องนี้เลยแต่ชีวิตก็ไม่เคยง่ายอย่างที่เราทราบกันดี เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ฉันอายุเพียง สิบแปด ปีอาศัยอยู่กับครอบครัว ในเมืองลอนดอนที่สวยงามเมืองที่มีมุมมืดของมัน แต่ก็เต็มไปด้วยความงดงามฉันเคยคิดว่า ฉันมีทุกอย่างเพราะครอบครัวของฉันร่ำรวยพ่อแม่ทั้งสองประสบความสำเร็จอย่างมากอย่าลืมดูวิดีโอนี้ และกดสมัครสมาชิกช่องของฉันเพื่อที่ฉันจะได้แชร์เรื่องราวที่น่าตื่นเต้น และแท้จริงแบบนี้ต่อไปเรื่องนี้จะน่าสนใจมากดังนั้นโปรดดูจนจบและกดไลค์เพื่อแสดงการสนับสนุนด้วยนะคะ พ่อของฉันชื่อคลาร่าแม่ของฉันเป็นนักออกแบบตกแต่งภายใน และโทมัสเป็นนักธุรกิจที่ยุ่งมากแม้ว่าพวกเขาจะมีตารางงานที่วุ่นวายแต่พ่อแม่ก็พยายามหาเวลาให้ฉัน และพี่ชายสองคนแม็กและเจมส์ซึ่งมีรสนิยมดีเยี่ยมพวกเขาโตกว่าฉันสองปี และฉันจะสรุปว่าพวกเขาทั้งคู่หล่อและน่ารักมากพวกเขาเป็นพี่ชายที่ฉันภูมิใจที่มีมาโดยตลอดในฐานะน้องเล็ก สุดฉันถูกพ่อแม่ตามใจ ไม่เคยขาดอะไรไม่ว่าจะเป็นของวัตถุหรือความรักแต่พูดตามตรงฉันรู้สึกเสมอว่า ความรักจากพ่อแม่แม้จะมากเพียงใดก็เทียบไม่ได้กับความรักที่ฉันได้รับจากแม็กและ เจมส์พวกเขาไม่ใช่แค่พี่ชาย แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์เพื่อนสนิทที่คอยดูแล และปกป้องฉันเสมอ สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า ความรักของพวกเขาแตกต่างจากพ่อแม่คือการแสดงออกผ่านการกระทำและท่าทางความรักของพ่อแม่คือการให้ชีวิตที่สะดวกสบายแต่แม็กและเจมส์ทำมากกว่านั้นพวกเขาเข้าใจฉันในแบบที่พ่อแม่บางครั้ง ไม่เข้าใจเมื่อฉันรู้สึกแย่พวกเขาจะรู้ได้แม้ว่า ฉันจะไม่พูดอะไรสักคำพอพวกเขาเป็นคนแรกที่ฉันหันไปหาเมื่อต้องการคุยโดยรับฟัง โดยไม่ตัดสินตอนเด็กๆ ถ้าฉันถูกแกล้ง หรืออาจเจ็บปวดที่โรงเรียนแม็กและเจมส์จะเป็นคนที่ปกป้องฉันจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่เพื่อนร่วมชั้นล้อเลียนชุดที่ฉันใส่จนฉันกลับบ้านร้องไห้ พี่ชายทั้งสองไม่เพียงแต่ปลอบใจฉัน แต่ยังไปที่โรงเรียนเพื่อจัดการให้พวกเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงแต่คำพูดเฉียบคม และท่าทางเย็นชาของพวกเขาทำให้เด็กๆที่รังแกฉันไม่กล้าทำอีกพวกเขาเป็นฮีโร่ของฉันคอยสนับสนุนในยามที่ฉันต้องการพวกเขาจะกอดฉันแน่น และมักแซวกันว่า ใครจะได้นั่งข้างฉันโดยบอกว่าฉันเป็นเจ้าหญิงน้อยของพวกเขา และมันเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะปกป้องฉันตลอดไป เมื่อเวลาผ่านไปฉันเริ่มรู้สึกว่า ความรักของพวกเขาแตกต่างจากคนอื่นในครอบครัวฉันจำได้ว่า ในตอนเย็นที่ครอบครัวรวมตัวกันฉันมักเลือกนั่งระหว่างแม็กและเจมส์พี่ชายของฉันไม่ใช่แค่ครอบครัว แต่เป็นระบบสนับสนุนทางอารมณ์ของฉันพวกเขายังเป็นคนแรกที่ช่วยฉันผ่านช่วงวัยรุ่นที่แสนอึดอัดเมื่อฉันเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเองเจมส์ใช้เวลาสอนฉัน แต่งหน้าและเตือนว่าฉันสวยในแบบที่เป็นแม็กช่วยฉันเลือกเสื้อผ้า และเรียกฉันว่าน้องสาวที่น่ารักที่สุดในโลกเป็นแม็กและเจมส์ที่ทำให้ฉันไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว พวกเขาพาฉันไปโรงเรียนอยู่เป็นเพื่อน และช่วยทำการบ้านในคืนที่ฉันนอนไม่หลับฉันจะเคาะประตูห้องพวกเขา และพวกเขาจะต้อนรับฉันเสมอเล่าเรื่องตลกหรือนั่งอยู่ด้วยจนกว่าฉันจะหลับไปการกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าความรักของพวกเขายิ่งใหญ่กว่าที่พ่อแม่ให้แต่ทั้งหมดนี้ เป็นเพียงมุมมองของฉันสิ่งที่เคยบริสุทธิ์กลายเป็นความเสียใจครั้งใหญ่ที่สุดของฉัน เรื่องนี้ต้องใช้เวลามากกว่านี้ในการเล่าฉันไม่แน่ใจว่าจะมีใครเข้าใจจริงๆแต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฉันอายุ สิบแปด ปีเปลี่ยนชีวิตของฉันไปเมื่อฉันกล้าอาจที่จะเล่าต่อเรื่องนี้เปลี่ยนชีวิตของฉันในฐานะน้องเล็กสุดในครอบครัวฉันยังจำทุกช่วงเวลาได้ชัดเจนฉันเคยทำตัวโง่ๆโดยไม่กลัวผลที่ตามมาบางครั้งกระโดดขึ้นตักพวกเขาหรือนั่งข้างๆราวกับเป็นเรื่องปกตินอกจากจะเป็นพี่ชายแล้วแม็กและเจมยังเป็นเพื่อนสนิทที่ฉันรู้สึกสบายใจที่สุด บ่ายวันหนึ่งในฤดูร้อนที่มีแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างใหญ่เข้ามาในห้องนั่งเล่นฉันเห็นแม็กและเจมนั่งอยู่บนโซฟาจดจ่อกับรายการทีวีฉันไม่รู้ว่าพวกเขาดูอะไรแต่ทั้งคู่ดูตั้งใจมากปกติฉันจะเดินเข้าไปถูตาโดยไม่คิดอะไรแต่เมื่ออาเข้าใกล้ฉันสังเกตว่าพวกเขายังไม่เห็นฉันฉันยิ้มเจมหัวเราะเมื่อแม็กกระโดดขึ้นและนั่งทับตักทั้งคู่บนโซฟาอย่างขี้เล่นพูดว่าน้องสาวทำอะไรอยู่น่ะฉันแค่หัวเราะเงียบและเอนหัวพิงไหล่ของแม็กขณะนั่งบนตักพวกเขาพวกพี่ดูอะไรกันเนี่ยฉันถามพวกเขาไม่ตอบและเมื่อฉันมองไปที่จะ อาทีวีฉันรู้ว่าพวกเขากำลังดูหนังโรแมนติกตอนนั้นหนังถึงฉากไคลแม็กซ์ฉากที่ตัวละครจูบและกอดกันอย่างเร่าร้อน แม็กและเจมเริ่มรู้สึกอึดอัดเมื่อเห็นว่าฉันจ้องจออย่าดูเจมพูดพร้อมยิ้มเก้อเก้อและเอามือปิดตาฉันนี่ไม่ใช่หนังสำหรับเด็กนะแกรสฉันหัวเราะขณะดิ้นออกจากมือเขาฉันไม่ใช่เด็กแล้วฉันสิบแปดแล้วฉันพูดด้วยน้ำเสียงขี้เล่นแต่ภายในใจฉันรู้สึกตื่นเต้นจริงงองอฉันพยายามมองผ่านมือของเจมแม้ว่าเขาจะพยายามบังตาฉันเพื่อรักษาสมดุลบนตักของเจมมือของฉันเคลื่อนไปโดยไม่ตั้งใจไม่แน่ใจว่านี่ตั้งใจหรือไม่แต่มือของฉันสัมผัสอะไรบางอย่างในกระเป๋าของเขาความรู้สึกแข็งและอุ่นทำให้หัวใจฉันเต้นแรงฉันยังหัวเราะ ขณะแกล้งพวกเขาแต่ความตื่นตระหนกเริ่มก่อตัวในอกฉันชักมือกลับฉันรู้สึกอายมากจนไม่กล้ามองเจมหรือแม็กฉันพูดขอโทษด้วยเสียงตะกุตักและรีบลุกขึ้นวิ่งไปฉันพิงประตูห้องของตัวเองและปิดมันลงหัวใจเต้นแรงราวกับฉันทำอะไรผิดฉันนั่งบนเตียงและนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุหรือฉันคิดมากไป ความรู้สึกจากกระเป๋าของเจมวงเวียนอยู่ในหัวทำให้หน้าแดงฉันไม่แน่ใจว่าควรคิดอย่างไรแต่ความอายนั้นหนักหนาเกินกว่าจะรับไหว หลังจากซ่อนตัวในห้องสักพักฉันหิวและรู้ว่าครอบครัวคงรอฉันอยู่แต่ฉันยังรู้สึกอายจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ฉันไม่แน่ใจว่าแม็กและเจมคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันบอกตัวเองว่ามันอาจไม่ร้ายแรงอย่างที่คิดฉันหยุดนึกถึงช่วงเวลานั้นเพราะฉันอาจข้ามเส้นโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่เพราะฉันสัมผัสอะไรไม่เหมาะสมแต่เพราะฉันข้ามเส้นโดยไม่ตั้งใจพวกเขาอาจลืมไปแล้ว ฉันเปิดประตูเงียบๆและเดินอย่างระวังลงโถงทางเดินหลบเลี่ยงการสบตาเมื่อเข้าใกล้ห้องนั่งเล่นฉันหยุดฟังและถอนหายใจด้วยความโล่งใจเมื่อพบว่ามันว่างเปล่าฉันตกใจที่เห็นห้องนั่งเล่นว่างเปล่าจริงๆเมื่อเดินเข้าไปคิดว่าพวกเขาคงอยู่ในครัวหรือที่อื่นฉันหยุดที่โซฟาและคิดว่ามันแปลกฉันได้ยินเสียงจากด้านหลังที่ที่ฉันเคยนั่งขณะที่ฉันพยายามดูว่าช่องไหนเปิดอยู่เสียงของเจมพูดว่าทำอะไรอยู่แม็กหัวเราะดังเมื่อฉันสะดุ้งฉันร้องด้วยความตกใจดูเหมือนขโมยเลยการปรากฏตัวกระทันหันของพวกเขาทำให้หัวใจฉันอยาก เต้นฉันหันไปเห็นพวกเขายืนอยู่ที่นั่นแม็กและเจมหัวเราะฉันยืนจับอกพวกพี่ทำให้ฉันตกใจสุดๆฉันพยายามทำท่าโกรธแต่ก็อดหัวเราะไม่ได้เจมตีหัวฉันเบาๆขณะที่แม็กยกคิ้วและพูดว่าดูเหมือนเธอกำลังวางแผนอะไรอยู่ไม่ได้จะไปกินอะไรใช่ไหม พวกเขาหัวเราะและความอึดอัดจากก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะหายไปฉันคิดว่าแม็กและเจมคงไม่หัวเราะแบบนี้ถ้าสิ่งที่ฉันสัมผัสเป็นอย่างที่ฉันคิดฉันรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยและพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกพี่ทำอะไรอยู่ข้างหลังฉันละฉันตอบพยายามเปลี่ยนเรื่อง ฉันแค่เช็คว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้แม็กพี่พยายามทำให้ฉันกลัวใช่ไหม ใช่ฉันแค่จะแกล้งเธอเขายักไหล่พยายามทำหน้าเคร่งขรึมเจมหัวเราะและพูดว่านิดหน่อยแต่ไม่คิดว่าเธอจะสะดุ้งขนาดนั้นใครจะไปคิดว่าเธอจะกระโดดสูงขนาดนั้นเราทั้งสามเริ่มหัวเราะหน้าตอนที่เจมวางมือบนไหล่เธอนี่สุดยอดความตึงเครียดค่อยๆคลายลงครอบครัวรอเทอายุนะเจมพูดเอาละไปกินข้าวกันฉันยิ้มและพยักหน้าครอบครัวทั้งหมดรวมตัวกันในครัวและฉันตามพวกเขาเข้าไปเมื่อพ่อแม่เห็นฉันพวกเขายิ้มกว้างฉันนั่งลงที่โต๊ะรู้สึกสงบด้วยแสงไฟอบอุ่นมีเสียงหัวเราะและการสนทนามากมายระหว่างมื้อค่ำ แม็กและเจมส์แซวฉันด้วยมุกตลกเบาๆขณะที่พ่อแม่คุยเรื่องงานหลังอาหารเย็นความอึดอัดที่เคยรู้สึกเหมือนจะหายไปฉันช่วยแม่เก็บจานและกลับไปที่ห้องเพื่อเตรียมเข้านอน คืนนั้นขณะนอนอยู่ฉันนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในบ่ายวันนั้นถึงแม้จะยังรู้สึกอายเล็กน้อยฉันก็ไม่รู้สึกกังวลอีกต่อไปปลอบตัวเองว่าทุกอย่างจะดีฉันยิ้มให้ตัวเองแม็กและเจมยังเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีและฉันหลับไปด้วยความคิดว่าทุกอย่างผ่านไปแล้ว แต่ไม่ใช่ห้องของฉันกับห้องของพวกเขามีเพียงผนังบางๆกัน ดังนั้นเสียงเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะจากเพลงหรือหนังก็ผ่านเข้ามาได้ง่ายเช้าวันหนึ่งฉันตื่นตอนเจ็ดโมงเช้าถึงแม้ปกติจะนอนดึกแต่ฉันตื่นในเวลาแปลกๆนี้ตอนแรกฉันคิดว่าตื่นเพราะฝันที่จำไม่ได้หรืออาจเป็นเพราะแสงแดดที่ลอดผ่านม่านแต่เมื่อฉันตื่นตัวมากขึ้นฉันได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆห้องของฉันอยู่ระหว่างห้องของแม็กและเจมส์และบ้านของเราสร้างด้วยผนังบางแบบคลาสสิกถ้ามีคนดูทีวีหรือเล่นเพลงก็จะได้ยินชัดเจนแทนที่จะได้ยินเสียงแม็กและเจมเล่นเกมหรือคุยกันเช้าวันนี้ฉันได้ยินเสียงที่ต่างออกไปมันไม่ดัง อังแต่ชัดเจนพอที่จะดึงความสนใจของฉันตอนแรกฉันคิดว่าพวกเขาคงดูหนังแอคชั่นหรืออะไรสักอย่างแต่หลังจากผ่านไปไม่กี่นาทีฉันเริ่มสงสัยว่าไม่ปกติเสียงนั้นไม่ใช่เสียงหนังทั่วไปและมันมาเป็นระยะระยะหัวใจฉันเริ่มเต้นเร็วและฉันมีลางสังหรณ์ที่ทำให้หน้าแดงเมื่อเสียงชัดเจนขึ้นฉันแน่ใจว่ามันไม่ใช่เพลงหรือการสนทนาธรรมดาแม้ว่าจะไม่อยากยอมรับมันเป็นเสียงที่เร่งรีบและเย้ายวนพร้อมกับเสียงหายใจหนักฉันพยายามไม่คิดถึงสิ่งที่ได้ยินแต่ยิ่งฟังฉันยิ่งแน่ใจว่าแม็กและเจมน่าจะดูอะไรที่เป็นผู้ใหญ่ฉันรู้สึกอายแล พัดสงสัยว่าทำไมฉันถึงตื่นเวลานี้ร่างกายรู้สึกร้อนและหัวใจเต้นเร็วราวกับจะระเบิดฉันเอามือปิดหน้านี่เป็นเรื่องส่วนตัวฉันบอกตัวเองพยายามขจัดความคิดผิดๆออกจากหัวแต่การได้ยินเสียงจากห้องของพวกเขายิ่งทำให้รู้สึกแปลกเราเคยสนิทกันมาก ฉันลุกจากเตียงและเปิดประตูเงียบๆฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ความกังวลในอกทำให้อยู่นิ่งไม่ได้ฉันเดินเงียบๆไปตามทางทางเดินพยายามไม่ให้มีเสียงแต่เมื่อถึงหน้าประตูห้องพวกเขาเสียงนั้นชัดเจนจนเหมือนไม่มีผนังกั้นฉันยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงความคิดสับสนและรู้สึกทั้งอายและงุนงงฉันรู้ว่าทุกคนอาจเจอสถานการณ์แบบนี้แต่การได้ยินจากห้องของแม็กและเจมมันแปลกฉันไม่รู้จะตอบสนองอย่างไรฉันแนบหูเข้ากับประตูและกัดปากไม่แน่ใจว่าจะหันกลับหรือยืนนิ่ง ทันใดนั้นประตูเปิดออกฉันถอยหลังด้วยความตกใจเจมส์ยืนตาโตและตกใจเหมือนถูกจับได้ว่าทำอะไรผิดฉันยืนนิ่งไม่รู้จะพูดอะไรและเราจ้องหน้ากันในความเงียบที่นานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ฉันพยายามควบคุมลมหายใจแต่เสียงนั้นเหมือนเผาความคิดที่มีเหตุผลทั้งหมดส่วนหนึ่งของฉันอยากหันหลังและจากไป แต่อีกส่วนถูกดึงดูดไม่สามารถถอนตัวจากเสียงนั้นได้การเงียบนั้นหนักหน่วงเจมส์กระแอมพยายามคลายสถานการณ์ยืนทำอะไรตรงนี้แกรสเขาถามเขาพยายามทำตัวปกติแต่เสียงของเขาสั่นและอายเขาเกาหลังคอไม่มองฉันแต่ซ่อนความรู้สึกไม่ได้ฉันเองก็ไม่ดีกว่ารู้สึกร้อนไปทั้งตัวและหัวใจเต้นแรงฉันก้มหน้าหลบตาและกระซิบเออฉันแค่เดินผ่านคำพูดของฉันอ่อนแรงแต่เป็นเพียงคำที่ฉันนึกออกในตอนนั้น จากนั้นเสียงในห้องหยุดลงและแม็กโผล่มาจากด้านหลังเจมใบหน้าของเขาเหมือนเจมแดงและอึดอัดเขามองฉันแล้วรีบหลบตาไม่สามารถสบตาใครได้เราทั้งสามยืนนิ่งไม่รู้จะพูดอะไรและเหมือนไม่มีใครรู้วิธีคลายความตึงเครียดนี้ฉันพูดซ้ำว่าฉันแค่เดินผ่านพยายามซ่อนความอายด้วยรอยยิ้มเก้อเก้อและเอามือลูบผมไม่มีอะไรเสียงของฉันสั่นเล็กน้อยอยากออกจากสถานการณ์ที่น่าอายนี้ให้เร็วที่สุดฉันหันหลังและรีบกลับไปที่ห้องแม้ไม่ได้หันกลับฉันรู้สึกได้ถึงสายตาของพวกเขาที่มองตามมาหัวใจของฉันยังเต้นแรงและฉันรู้สึกเหมะ อื่นถูกจับได้ในสิ่งที่ไม่ควรเห็นฉันปิดประตูและพิงมันถอนหายใจยาวฉันพยายามไม่คิดในแง่ลบแต่ยิ่งพยายามความคิดเหล่านั้นยิ่งชัดเจน ฉันบอกตัวเองว่านี่เป็นสถานการณ์ปกติที่ไม่มีใครอยากเจอแต่ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเราไปตลอดกาลหรือไม่ความรู้สึกอายยังคงอยู่ในอกและฉันหยุดคิดถึงสายตาของเจมส์และแม็กกับความเงียบที่น่าอึดอัดไม่ได้สักพักมีเสียงเคาะประตูฉันใจหายเพราะพ่อแม่มักเข้ามาเมื่อต้องการฉันเท่านั้น ดังนั้นต้องเป็นเจมส์หรือแม็กฉันสูดลมหายใจลึกเพื่อสงบสติและเปิดประตูเจมส์ยืนอยู่ตรงนั้นดูประหม่าเหมือนเดิมหลบตาและขยับตัวไปมาโดยไม่จำเป็น แกรสเขาเริ่มด้วยน้ำเสียงเบาฉันขอโทษจริงๆกับเรื่องเมื่อกี้เธอคิดยังไงมันไม่บางทีมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะและเราแค่ดูหนังฉันยืนนิ่งไม่แน่ใจฉันเห็นความลังเลในสายตาของเจมส์และแม็กตามมาที่ประตูดูไม่สบายใจไม่แพ้กันสายตาของเขากวาดไปมาระหว่างฉันกับบอเจมส์ค้นหาคำพูดที่เหมาะสมไม่มีใครพูดความเงียบกลับมาอีกครั้งและฉันเห็นว่าทุกคนพยายามหาทางผ่านสถานการณ์ที่น่าอายนี้ฉันตัดสินใจทำลายความเงียบเพราะการปล่อยให้ยืดเยื้อจะยิ่งแย่งฉันยิ้มเก้อเก้อพยายามทำตัวปกติฉันไม่ได้ตั้งใจฉันพูดฉันแค่เคร นิยศนิดหน่อยจริงๆนะฉันแค่เดินผ่านแม็กและเจมมองหน้ากันเหมือนสื่อสารในความเงียบหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเจมถอนหายใจรอยยิ้มกลับมาเล็กน้อยจริงหรือแกรสเธอไม่เป็นไรใช่ไหมไม่รู้สึกอึดอัด ฉันพยักหน้าอย่างรวดเร็วพยายามทำให้ทั้งคู่สบายใจใช่ฉันไม่เป็นไรฉันพูดพูดตามตรงฉันว่าเราทุกคนคงอึดอัดนิดหน่อยฉันว่าเราสามคนนั่งคุยกันดีกว่าอาจจะเคลียร์ได้แม็กและเจมตกใจกับข้อเสนอของฉันแต่หลังจากลังเลครู่หนึ่งพวกเขาก็ยอมเราเข้าไปในห้องของฉันฉันนั่งบนเตียงและตัดสินใจทำให้บรรยากาศผ่อนคลายด้วยการเล่นมุกหนังนั่นมันน่าติดตามจนพอวกพี่ลืมเวลาเลยฉันแซวขณะมองแม็กแม็กหัวเราะเก้อเก้อและเอามือปิดหน้ามาเลยแกรสอย่าแกล้งฉันเลยเราแค่ไม่คิดว่าเธอจะได้ยินฉันยกคิ้วและเราหัวเราะเมื่อฉาก อันแซวว่าพวกพี่คงตั้งใจเปิดดังให้ฉันได้ยินในที่สุดความตึงเครียดก็หายไป ฉันมองแม็กและเจมส์สงสัยว่าควรพูดสิ่งที่ผุดขึ้นในใจหรือไม่แต่ความอยากรู้ชนะฉันลังเลครู่หนึ่งแล้วรวบรวมความกล้าพูดลองทำอะไรแบบนั้นด้วยกันไหมแม็กและเจมมองฉันด้วยความตกใจเมื่อคำพูดหลุดออกมาฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะตอบยังไงแต่ฉันนอสงสัยไม่ได้จริงจังเหรอ เจมถามด้วยน้ำเสียงงุนงงฉันพยักหน้าพยายามทำหน้าเคร่งขรึมเพราะฉันแค่อยากรู้และคิดว่าลองดูคงไม่เสียหายไม่มีทางแม็กพูดเบาๆไม่กล้าสบตาทั้งคู่มองไปทางอื่นดูอึดอัดชัดเจนและส่ายหัวทันทีแต่ฉันไม่ยอมแพ้ฉันจับมือทั้งคู่เพื่อโน้ม ฮ้าวลองสักครั้งสิฉันอยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไงเงียบไปนานจนเจมส์ถอนหายใจและพูดโอเคแต่แค่ครั้งเดียวและเราจะเก็บเป็นความลับไม่ให้ใครรู้เสียงของเขาเบา ฉันไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแต่รู้สึกเหมือนทุกอย่างในโลกหายไปเหลือเพียงเราเสียงในห้องเงียบสนิทนอกจากลมหายใจของเราและฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงเมื่อเราเริ่มมอเคลื่อนไหวเมื่อทุกอย่างจบลงแสงแดดส่องเข้ามาในห้องมีความเงียบสงบเราเพียงนอนข้างกันหายใจอย่างสม่ำเสมอโดยไม่พูดอะไรความตึงเครียดที่ฉันกลัวหายไปและเราผูกพันด้วยสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นขณะที่เราเดินไปที่ครัวและนั่งกินข้าวเจมยิ้มให้ฉันและถามเธอโอเคไหม ทุกอย่างดูปกติอย่างน่าประหลาดราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ลึกๆฉันรู้ว่าเส้นแบ่งระหว่างเรามีการเปลี่ยนแปลงฉันยิ้มตอบและพยักหน้าฉันว่าฉันรักพวกพี่และฉันโอเคเรากินข้าวต่อโดยรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนไปแต่ไม่มีความเสียใจมีเพียงสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นซึ่งจะไม่ถูกพูดถึงแต่ชัดเจนระหว่างเรา ตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างรู้สึกต่างออกไปแต่ในแบบที่ละเอียดอ่อนความสัมพันธ์ที่เคยบริสุทธิ์และเรียบง่ายของเราข้ามเส้นที่มองไม่เห็นไปแล้วฉันหน้าแดงกับคำพูดของตัวเองแต่พวกเขาเพียงจับมือฉันและยิ้มอย่างอบอุ่นและรักใคร่เช่นกันพวกเขาพูดทุกครั้งที่เรามองตากันความใกล้ชิดที่เราเคยมีเติบโตเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้นมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและความเข้าใจใหม่เกิดขึ้นแม้ว่าเราไม่ได้พูดถึงมัน แต่เรารู้ถึงสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจพูดได้ซึ่งเปลี่ยนพลวัตระหว่างเราในแบบที่อธิบายยาก แต่ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของเราจะชัดเจนฉันรู้ลึกๆว่าสิ่งที่เราทำและเส้นที่เราข้ามไปนั้นผิด เราได้ปล่อยให้ความอยากรู้วัยหนุ่มสาวมาขวางทาง